สวัสดีค่ะ เด็กๆและก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้เราก็ มีวันสำคัญนะคะที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกแล้วนะคะ คือหน่วย วันพ่อแห่งชาตินะคะ วันพ่อแห่งชาตินี้เป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นวันที่ ประชาชนชาวไทยทุกท่าน ต้องระลึกถึงอยู่เสมอนะคะ ซึ่ง วันนี้เราก็จะมารับรู้เกี่ยวกับ ความเป็นมา หรือเรียกว่าประวัติวันพ่อกันนะคะ วันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวัน ที่ 5 ธันวาคม ของทุกๆปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะคะ รัชกาลที่ ได้สวรรคตไปแล้ว ซึ่งทางราชการกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลองในวันพ่อแห่งชาตินะคะ ซึ่ง รายละเอียดต่างๆคุณครูก็จะได้บอกไปในคลิปต่อไปนะคะว่ามีอะไรบ้าง จะแจ้งให้ทราบและก็ให้เรียนรู้ อย่างเช่น วันความสำคัญ ดอกไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อ การปฏิบัติตน และกิจกรรมต่างๆที่เราจะได้ ปฏิบัติกับพ่อของเรานะคะ และก็กิจกรรมที่ ประชาชนชาวไทยต้องปฏิบัติเมื่อถึงวันพ่อว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่ง การแต่งกายก็อย่างเช่นเสื้อสีเหลืองนี้ก็แทนสัญลักษณ์ของวันพ่อได้ด้วยนะคะเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9เกิดวันจันทร์ใช่ไหมคะวันจันทร์ก็ต้องเป็น วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหมคะคือสัญลักษณ์คือเสื้อผ้าสีเหลืองนะคะซึ่งคุณครูก็จะได้ ให้รายละเอียดนักเรียนไปใน คลิปต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ ฝึกอ่าน คำว่า วันพ่อแห่งชาติก่อนนะคะ โดยที่เราจะกดกับดูวันนะคะวอแหวน มีหันอากาศนอหนู อ่านว่าวัน พอพาน ไม้เอก แล้วก็ออ่างนะคะ คือ พออพอไม้เอกพ่อ เราก็จะรวมอ่านเป็นวันพ่อนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำว่าวันพ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็ หัดเขียนลงที่บน กระดาษ ที่บ้านนะคะ ให้นักเรียนหัดเขียนด้วยคำว่าวันพ่อ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าใครเขียนได้แล้วคุณครูก็ จะ ชมว่านักเรียนคนไหนที่ เขียนได้แล้วก็เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้หัดเขียนด้วยตัวเองด้วย ซึ่งเราก็ไม่ได้มาเขียนที่โรงเรียนใช่ไหมเราเพราะว่าเรายังไม่ได้มาเรียน เอาวันนี้คุณครูก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ต่อวันพ่อต่อนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ